ในวันที่ร่างกายอ่อนล้าและหัวใจต้องการการปลอบโยน ขอให้คำอวยพรเหล่านี้เป็นเหมือนลมหายใจอุ่นๆ ที่ช่วยประคองคุณให้ก้าวผ่านช่วงยากลำบากไปอย่างอ่อนโยน นี่คือคำอวยพรให้หายป่วยที่ตั้งใจมอบให้คุณด้วยหัวใจใสบริสุทธิ์ค่ะ แม้ร่างกายจะอ่อนแรง แต่ขอให้หัวใจของคุณยังคงมีแสงอุ่นๆ ที่คอยประคอง ขอให้ทุกความเจ็บค่อยๆ เบาบางลง เหลือเพียงพลังชีวิตที่งดงาม รอคุณกลับมายิ้มอีกครั้ง ในวันที่เหนื่อยล้า ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เดินเพียงลำพัง กำลังใจจากคนที่ห่วงใยกำลังล้อมรอบ ขอให้ทุกลมหายใจนำความเจ็บปวดออกไป และพาความแข็งแรงกลับมา ขณะที่ร่างกายพักฟื้น ขอให้จิตใจคุณได้รับการโอบกอดด้วยความหวัง ขอให้โรคภัยค่อยๆ จางหาย และคุณได้พบกับความสดใสที่รอคุณอยู่ในวันพรุ่งนี้ ทุกช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนคือการสร้างพลังใหม่ ขอให้ร่างกายตอบสนองต่อความอ่อนโยนที่มอบให้ และหายป่วยในเร็ววัน จนกลับมาเดินอย่างมั่นคงอีกครั้ง ขอให้ค่ำคืนนี้นำพาความเจ็บล้าออกไป พร้อมมอบเช้าที่สดใสให้คุณอีกครั้ง ขอให้ร่างกายฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ และหัวใจอบอุ่นแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แม้วันนี้จะหนักหนาเพียงใด ขอให้แรงใจที่เงียบงันค่อยๆ เติบโต ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นทีละนิด จนกว่าจะผ่านพ้นความป่วยไปอย่างงดงาม ความเจ็บป่วยไม่อาจพรากคุณจากความหวังได้ ขอให้ความหวังที่อยู่ในตัวคุณพาให้ร่างกายฟื้นกลับมา พร้อมมอบวันที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกการรักษาที่ได้รับขอให้เป็นไปอย่างราบรื่น และขอให้รู้ว่าความห่วงใยทั้งหมดที่มอบให้กำลังผลักดันให้คุณหายป่วยเร็วขึ้น ขอให้เสียงหัวใจของคุณยังคงเต้นด้วยความหวัง และขอให้ร่างกายรับรู้ความรักที่ห่อหุ้มอยู่รอบตัว ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น ขอให้โรคภัยที่เผชิญอยู่หมดไปจากร่างกายอย่างรวดเร็ว และขอให้คุณกลับมามีความสุข สุขภาพดี และเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกอาการป่วยค่อยๆ คลายตัวลง เหลือเพียงความสดชื่น และกำลังใจที่พาคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ขอให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาในชีวิต ทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น และสุขภาพกลับมาเป็นปกติในไม่ช้า ขอให้หัวใจที่เข้มแข็งของคุณ ช่วยพยุงให้ร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆ และขอให้หายป่วยไวๆ นะคะ ขอให้ความรักและความห่วงใยจากทุกคนรอบตัว เป็นพลังรักษาทำให้คุณกลับมาสุขภาพแข็งแรง ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณยิ้มได้มากขึ้น เพราะมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ และมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น ขอให้การฟื้นตัวเป็นไปอย่างราบรื่น หายเจ็บ หายปวด และกลับมาแข็งแรงดังเดิม ขอให้ความเจ็บไข้เป็นเพียงช่วงสั้นๆ และขอให้ร่างกายดีขึ้นในทุกๆ วัน จนกลับมาหายดีดังเดิม ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกถึงพลังใหม่ และพาคุณไปสู่การฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ค่ะ ขอให้หัวใจที่เข้มแข็งของคุณ เป็นแสงนำทางให้การรักษาให้ได้ผลดี และหายป่วยในเร็ววัน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีขึ้น จนคุณกลับมาหายป่วยได้โดยสมบูรณ์ พร้อมเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ต่อไป ขอให้ค่ำคืนนี้พาความเจ็บปวดออกไป และพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่น สดใส เบาสบายตัว และได้กลับมาใช้ชีวิตปกติในเร็ววัน ขอให้กำลังใจเล็กๆ นี้ ช่วยพยุงคุณให้ผ่านความเจ็บป่วยไปได้ และหายดีในเร็ววัน กลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขตลอดไป ขอให้อาการเจ็บป่วยของคุณทุเลาลงเรื่อยๆ และหายเป็นปกติในไม่ช้าค่ะ ขอให้คุณหายป่วยไวๆ มีรอยยิ้มกลับมา และใช้ชีวิตแบบมีพลังอีกครั้ง ขอให้โรคภัยเลือนหายไปจากคุณ และแทนที่ด้วยความแข็งแรงทุกวัน ขอให้ทุกอย่างที่คุณเผชิญอยู่ผ่านพ้นไปด้วยดี และกลับมามีสุขภาพแข็งแรง สดใส มีพลังใจเข้มแข็งตลอดไป ขอบคุณค่ะที่นั่งฟังอยู่ด้วยกันจนจบ ขอให้ทุกถ้อยคำที่ได้ฟังกลายเป็นแรงอุ่นที่ค่อยๆเติมเต็มหัวใจ ขอให้ความเจ็บป่วยค่อยๆจากไป และมีพลังชีวิตกลับคืนมาอย่างงดงาม ขอให้คุณแข็งแรงขึ้นในทุกวัน และขอให้สุขภาพดีอยู่กับคุณไปอีกยาวนานค่ะ แล้วพบกันใหม่ที่ Beyond คำและความรู้สึก สวัสดีค่ะ